สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai ทุกคน วันนี้ครับเราจะมาพบกับเครื่องเล่น CD พกพาระดับ Hi-END ที่มาพร้อมชิป DAC แบบ R2R บวกกับแอมป์หลอดสุญญากาศที่ปรับจูนได้อย่างลงตัวกับ Shanling EC03 รายละเอียดจะเป็นยังไงแล้วมาติดตามชมไปพร้อมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้าใหม่ๆจากทางเรา Holysai ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราตามไปดูพร้อมกันเลยโอเคไปลุยกัน Shanling EC03 เครื่องเล่น CD พกพาระดับ High-end จากทาง Shanling ที่เมื่อเปิดตัวออกมาครับก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก แถมล่าสุดยังได้รับรางวัลจากงาน High End Munich ที่ประเทศเยอรมันอีกด้วย โดยทาง Shanling ครับเขาได้ใช้ชิป DAC แบบ R2R ที่ทาง Shanling ได้ทำการพัฒนาขึ้นมาเอง และด้วยการปรับจูนแนวเสียงอย่างมืออาชีพ จนได้เป็นชิป DAC R2R ที่มาพร้อมสถาปัตยกรรม 24 บิต ที่มีความแม่นยำสูงในการถอดรหัสสัญญาณเสียง โดยจะทำงานร่วมกับหลอดสุญญากาศคู่ JAN 6418 เป็นหลอดสุญญากาศที่มีแรงดันต่ำ กินพลังงานน้อย ทนทานต่อความร้อนและแรงสั่นสะเทือน แถมยังมีสัญญาณรบกวนที่น้อย ทำให้สามารถขยายสัญญาณเสียงได้อย่างแม่นยำ และได้แนวเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว รวมไปถึง Op-Amp คุณภาพในรหัส TPA 6120A2 จำนวน 2 ตัว ที่จะช่วยขับสัญญาณเสียงสำหรับช่องสัญญาณ output ได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยตัวเครื่องครับเขาจะรองรับการถอดรหัสสัญญาณเสียงแบบ PCM 768 กิโลเฮิรตซ์ 32 บิต และ DSD 512 โดยตัวเครื่องครับเขาจะรองรับการเชื่อมต่อไร้สายผ่าน Bluetooth 5.3 โดยจะรองรับการถอดรหัส codec ไม่ว่าจะเป็น aptX Adaptive aptX และ SBC โดยตัวเครื่องครับเขาจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 5,500 มิลลิแอมป์โดยจะรองรับการใช้งานได้สูงสุดถึง 8 ชั่วโมง ซึ่งความจริงแล้วระยะการใช้งานจะขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานของเพื่อนๆ ที่ใช้งานณขณะนั้น โดยในส่วนของการออกแบบเครื่องเล่น CD Shanling EC03 ตัวเครื่องขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี CNC ตัวบอดี้เป็นวัสดุโลหะที่มีความทนทาน เป็นเครื่องเล่น CD แบบฝาเปิดด้านบน ที่มาพร้อมกระจกนิรภัย โดยด้านบนตัวเครื่องครับเขาจะมาพร้อมหน้าจอแสดงผล และยังมีช่องแสดงหลอดสุญญากาศให้เราได้เห็นอีกด้วย รวมไปถึงด้านมุมขวา จะเป็นในส่วนของปุ่มควบคุมการใช้งานและตั้งค่าตัวเครื่อง โดยด้านซ้ายของตัวเครื่องครับจะมีปุ่มเล็กๆสำหรับเปิดตัวเครื่อง รวมไปถึงด้านขวาของตัวเครื่องครับจะเป็นในส่วนของปุ่มล็อกการใช้งานตัวเครื่อง โดยในส่วนด้านหน้าตัวเครื่อง จะมาพร้อมกับปุ่มเพิ่มลดเสียงแบบสไลด์ โดยตัวเครื่องจะรองรับช่องหูฟังแบบ 3.5 มิลลิเมตรและแบบ balance 4.4 มิลลิเมตรจะให้กำลังขับสูงสุดถึง 1,087 มิลลิวัตต์ โดยด้านหลังของตัวเครื่องครับเขาจะมาพร้อมกับช่องสัญญาณต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่อง Line Out ทั้งในรูปแบบ balance 4.4 มิลลิเมตรและแบบ 3.5 มม.ช่อง Digital Out เสาสัญญาณ Bluetooth ช่อง USB DAC และ USB In และปุ่มสวิตช์ปรับการใช้งานในรูปแบบแบตเตอรี่และต่อไฟตรง ในส่วนการตั้งค่าการใช้งานก็ใช้งานได้ง่ายมาก แค่เรากดปุ่มเมนูค้างไว้ประมาณ 3 วิ โดยเราจะสามารถปรับค่า gain ได้ 2 ระดับคือ Low และ High รวมไปถึง PCM Filter ที่เราสามารถเลือกใช้ได้ทั้งในรูปแบบ Oversampling และ Non Oversampling แถมเรายังสามารถเปิดปิดการทำงานของหลอดสุญญากาศได้อีกด้วย รวมไปถึงกำหนดโหมดการเล่นเพลงในรูปแบบต่างๆ รวมไปถึงปรับความสว่างหน้าจอ และตั้งเวลาปิดหน้าจอ แถมยังสามารถปรับสมดุลเสียงข้างซ้ายและข้างขวาได้ รวมไปถึงโหมดการเชื่อมต่อที่รองรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นหูฟัง ช่องสัญญาณ Line-Out ช่องสัญญาณดิจิตอล และการเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth โอเคครับเพื่อนๆ เรามาดูในส่วนของน้ำหนักของตัวเครื่อง Shanling EC03 กัน และเมื่อนำตัวเครื่องมาชั่งน้ำหนักครับ ตัวเครื่องจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 641 กรัม ถือว่าเป็นเครื่องเล่น CD พกพาที่มีน้ำหนักระดับหนึ่งที่ไม่หนักจนเกินไปโอเคครับเพื่อนๆ ได้มาแกะกล่องเครื่องเล่น CD พกพา Shanling EC03 กันแล้ว มาดูกันครับว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง และเมื่อเปิดกล่องออกมาครับ เราก็จะเจอกับตัวเครื่อง Shanling EC03 เมื่อได้ลองจับตัวเครื่องครั้งแรกความรู้สึกอย่างหนึ่งเลยคือ ตัวเครื่องออกแบบมาได้อย่างสวยงาม โดยเฉพาะฝาด้านบนที่เป็นกระจกใส ตัวเครื่องออกแบบมาได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอและปุ่มควบคุมการใช้งาน ที่ผมชอบมากๆเลยคือปุ่มเพิ่มลดเสียงที่สามารถสไลด์ได้ทำให้สามารถปรับระดับเสียงได้อย่างละเอียด ถือว่าเป็นเครื่องเล่น CD พกพาที่ออกแบบมาได้อย่างลงตัว ในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆที่ทาง Shanling ได้ให้มาก็จะมีสาย USB-C 1 เส้น รวมไปถึงคู่มือการใช้งานและใบรับประกัน และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ Shanling EC03 แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น โดยในส่วนของแนวเสียงของ Shanling EC03 ด้วยความสามารถของชิป DAC R2R บวกกับแอมป์หลอดสุญญากาศทำให้ได้แนวเสียงที่มีความเป็นอนาล็อก เนื้อเสียงมีความสงัด สามารถดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้เป็นอย่างดี โดยเนื้อเบสจะมีความแน่นกระชับ ลงได้ลึก speed เบสปานกลาง เป็นเนื้อเบสที่มีจังหวะกำลังดี หนักแน่น ไม่ลุกเร้าจนฟังแล้วรู้สึกอึดอัด โดยเฉพาะย่าน mid bass ที่ขับออกมาได้อย่างชัดเจน dynamic ของกีตาร์เบสและกลองก็ขับออกมาได้อย่างมีจังหวะ โดยเสียงในย่านกลางจะให้ความใสชัดเจน เป็นธรรมชาติ รวมไปถึงเสียงในย่านแหลม ที่เขาสามารถดึงรายละเอียดออกมาได้อย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเสียงกีตาร์แฉ snare ของกลอง ก็ขับออกมาได้อย่างชัดเจน ปลายแหลมมีความนุ่มนวลลากไปได้ไกล มีความฟุ้งฟิ้งและมีประกายอย่างชัดเจน ด้านเสียงร้องครับเขาจะออกในโทนอุ่น โดยเฉพาะเสียงนักร้องผู้หญิงที่มีความชัดเจน ใส น้ำเสียงนุ่มนวลเป็นธรรมชาติ ในด้านเวทีเสียงครับเขาจะเด่นในด้านกว้าง ซึ่งในด้านลึกก็ทำออกมาได้ดีไม่แพ้กัน สามารถแบ่งระยะของเสียงร้องและเสียงดนตรีแยกออกจากกันได้อย่างชัดเจน แต่ด้วยความรู้สึกส่วนตัว ผมรู้สึกว่าเสียงดนตรีจะแอบนำขึ้นมาด้านหน้าเล็กน้อย โดยรวมนะครับผมรู้สึกว่า Shanling EC03 เป็นอุปกรณ์ที่มากกว่าเครื่องเล่น CD ทั่วไป นอกจากที่จะเป็นเครื่องเล่น CD แล้ว ยังสามารถใช้งานในรูปแบบ USB DAC และด้วยสเปคของตัวเครื่องที่ใช้แอมป์หลอด และชิป DAC แบบ R2R ยิ่งเสริมให้คุณภาพเสียงดีมากยิ่งขึ้น กว่าการฟังเพลงผ่าน CD แบบเดิมๆ ถือว่าเป็นเครื่องเล่น CD พกพาระดับ Hi-END ในราคาสุดคุ้มเมื่อเทียบกับสเปคและคุณภาพเสียงที่ให้มา หากเพื่อนๆสนใจครับแวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับเทปรีวิว เครื่องเล่น CD สุด Hi-END Shanling EC Zero T ในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ หรือใครที่ได้ลองซื้อไปเล่นแล้ว มีความคิดเห็นกันยังไงบ้างแวะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ